นี่เป็นดอกไม้ ณ สวนสาธารณะจ้ะ ให้เบิ่งดอกไม้สองฟากฝั่ง ตั้งแต่พุ้นฮอดพี้ เบิ่งความงามของดอกไม้จ้า งามคักขนาดเลยจ้ะ บรรยากาศแบบว่าเห็นดอกไม้แล้วสดชื่นจ้ะ ผ่อนคลาย ให้เบิ่งดอกไม้ สีสวย สีสวยจ้า ให้เบิ่งดอกไม้สีสวย บรรยากาศยามเย็นจ้า บรรยากาศแบบว่าให้เห็นดอกไม้ ให้เห็นวิวทิวทงทิวทัศน์ เห็นดอกมงดอกไม้สวยงาม เป็นอันแบบว่าตื่นตาตื่นใจคักขนาดเลยจ้ะ โอ้ น้องล้มเหรอ เบิ่ง เต็มหมดเลย คนกะสิมาแล่นออกกำลังกงกำลังกาย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่า ยามแลงแล้วเด้อจ้ะ เบิ่งบรรยากาศจ้า บรรยากาศยามแลงจ้า บรรยากาศแบบว่าให้เห็นต้นไม้ ดอกไม้เนาะ สวนขนาดเลยจ้า